นี่นะ ผมเนี่ยจับมันเรียบร้อยแล้วทุกคน เดินไป ดู แล้วก็เมื่อกี้ตอนที่แก่นะผมเนี่ยได้ถามกับมันว่า มันเนี่ย หายไปไหนนะตอนที่ผมมารอบแรก มันไม่พูดเลยนะ มันบอกว่าอยากรู้ก็หาค้นเอง ให้หาวิธีเองนะ ซึ่งวิธีเนี่ยผมก็ไม่มีหรอกแต่จับมันได้แน่นอนฮะตอนนี้ ซึ่งกระเป๋ามีอะไรไม่รู้หนักมากเลย กระเป๋ามันเนี่ย เดินมาไกลกันละตอนนี้ นี่แหละโดนต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะ ก็ จับมันเรียบร้อย จะพาไปมัดในป่าอีกลึกๆเลย ป่ารอบๆนี้ก็มีแต่น้ำนะ ช้าๆ ดีนะมันเนี่ยไม่ขัดขืนนะตอนที่ผมเนี่ยแกะเชือกนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมแรงหมดมาก โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินทางขึ้นไปอีก ถ้าถึงป่าลึกเมื่อไหร่เนี่ยผมจะอัปเดตทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน เพราะตอนนี้ป่าเนี่ยยังไม่ลึกมากไง ไป นี่นะตรงลำธารเนี่ยน้ำเนี่ยได้ซัดแบบว่าป่าเนี่ย ดูดิโล่งเลยนะ แล้วแล้วมันก็จะมีใบไม้แหละ ผมว่าตรงเนี้ยป่าเนี่ยก็เริ่มจะลึกมากขึ้นเรื่อยๆนะ ไป เดี๋ยวหามัดตรงที่มีน้ำด้วยนะมันเนี่ยจะได้กินว่าน้ำได้ด้วย เหนื่อยมากทุกคน ไป จะตามทางตามร่องน้ำไปเรื่อยๆ นี่ เหนื่อยนะทุกคนเหนื่อยมาก เดี๋ยวผมเนี่ย จะนั่งพักตรงนั้นแหละนะ โอเคทุกคน จะนั่งพักแถวนั้นแหละ จะนั่ง โอ้แบบระยะทางเนี่ยมันไกลมากนะ โอ้ เหนื่อย เหนื่อยจริงทุกคน ดู ผมเนี่ยได้เดินทางเข้ามาในป่าลึกเหมือนกันนะเนี่ย เกียร์ชนะไงยะ เนี่ยก็ผมเนี่ยขอตัว นั่งพักก่อนแล้วกัน เพราะว่า โหเดินมากับมันเนี่ยไกลมากเลยนะ เหนื่อยด้วยทุกคน ตัวป่า น่าจะผมเนี่ยคิดว่าผมเนี่ยจะขึ้นไปทางบนเขาลุงเนี่ยแหละ แต่มันจะไม่มีน้ำนะถ้าขึ้นทางด้านบนเขาเนี่ย ซึ่งผมเนี่ยจะมัดมันไว้ใกล้ๆน้ำเลย โอเคทุกคน เดี๋ยวลองไปดูน้ำดิ อย่าวิ่งนะ การวิ่งเนี่ย ยังไงผมก็ไล่ตามทันนะ ดูดิมีน้ำอยู่ น้ำก็ ไหลไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ หรือจะมัดมันแอบไว้ในรูนี้ดิ เหมือนน้ำจะน้อยมาก เฮ้ย มันพนมมืออะไร มันพนมมืออะไรวะ โอ้ย โอ้โห มันโยนอะไรใส่ไม่รู้นะร้อนมาก แบมือ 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 มีอะไรเปล่า โห มันเอาอะไรโยนใส่ผมไม่รู้ร้อนมากเลยเมื่อกี้ เหมือนมันจะท่องคาถาใส่ผมนะ ดูดิ นี่ ของในกระเป๋ามันนะ ประมาทเกินไปนะเมื่อกี้ผม พนมมือทำไม นี่นะ เหมือนมันจะ พนมมือแล้วก็ท่องคาถาอะไรไม่รู้กับแมลงตัวเนี้ย แล้วเมื่อกี้ เหมือนจะเป็นลูกอะไรไม่รู้นะที่มันโยนใส่ผมเนี่ยร้อนมากเลย โดนผมเนี่ยเต็มตัวเลยนะ โห โคตรร้อนอะ น่าจะเป็นไอ้ก้อนนี้หรือเปล่า ร้อนจริงดวน นี่นะ มันโยนใส่ผมเนี่ยโคตรร้อนอะ ไม่รู้ว่ามันท่อง อาคม แล้วก็ไว้โยนใส่คนอื่นหรือเปล่านะ ทรมานก็เป็นได้ จับโยนไว้หมดเลยกัน จับโยนทิ้งไว้หมดเลยนะ โห คิดว่ามันจะไม่อะไรนะมันลิ้นมันก็เยอะเหมือนกัน ดู ลูกไอ้เนี้ยที่มันโยนใส่ผมเมื่อกี้นะ หายไปไหนไม่รู้หลายลูกเลย แสบไปหมดเลยอะคันด้วยนะ โหอาคมมันเยอะจริงๆ แล้วไอ้ตัวเนี้ย มันคือตัวอะไรกันแน่ เหมือนมันจะกระท่อง ให้มาหาผมหรือเปล่า ขนาดแดงเนี่ยยังไม่กล้าสู้มันเลยนะ ดูแล้วมี มียันอะไรไม่รู้แบบเต็มตัวไปหมดเลย ดู โห มันร้ายกาจมาก น่าโมโหมากเลยนะ แทงสักทีมั้ง นายในมือมีอะไรเปล่า เดี๋ยวโจ้อะ เหมือนจะหมดละ ดู เริ่มจะเย็นแล้วด้วยทุกคน ฝนก็จะตก เดี๋ยวจะรีบเดินทางไปละ แล้วก็ย่ามเนี่ย ผมว่าผมจะทิ้งไปเลย เพราะว่าของ อาคมในกระเป๋าเนี่ย มีเยอะมาก ดีนะ มันโยนแต่ผมเนี่ย ไม่เจ็บเท่าไหร่ มันต้องเจอดีนะไอ้คนเนี้ย ทำเล่นๆกับมันเนี่ยไม่ได้ละ เฮ้ย ไป เดินทางต่อดีกว่า ดู ของเนี่ยยังมีเต็มกระเป๋าเลยนะ ดีนะมันเนี่ยทำอะไรผมได้ไม่มากเท่าไหร่ โอเคทุกคนผมเนี่ยขอตัวเดินทางก่อนดีกว่า เพราะว่าเริ่มจะมืดแล้วนะ ไป นี่นะ ผมเนี่ย ได้ทีแล้วนะ ดูดิ โหสุดท้ายไม่ทันนะทุกคนฝนเนี่ยได้เทลงมาแล้ว ฝนตกแรงมากเลย เนี่ยเดี๋ยวจะมัดมันไว้แถวๆนั้นแหละ แล้วก็กระเป๋าเนี่ย ผมเนี่ยจะเอาไปเผาทิ้งให้หมดเลย ดูมีทั้งอะไรมั่งไม่รู้เต็มไปหมดเลย ดู แล้วก็จะมัดขามันต่อ มันร้ายมากเลยนะอี หมอทรงเนี่ย ไม่รู้ว่าชาวบ้านเนี่ยเก็บไว้ได้ยังไง ต้องเจอพวกผมนะ แบบนี้ถึงจะเอาอยู่ พวกนี้มัน ไม่ไหวกับพวกมันจริงๆเลย ฝนเนี่ยตกลงมาละ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขอ มัดมันก่อน ไปนะ จับมันมันดีกว่า มัดทีเดียวให้อยู่เลยนะ เอาไว้ให้ไปไหนไม่ได้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมเนี่ยจะ ให้เพื่อนๆเนี่ยมาดูอีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยแล้วทุกคนโอ้โห เหงื่อท่วมเลยนะร้อนมาก ฝนก็ตกลงมาแล้วด้วย นี่ มัดอยู่เลยนะตอนนี้ นี่นะมือเนี่ย มันก็จะอยู่ด้านบนหัวนะมันก็จะแกะตรงเท้าก็ไม่ได้ ลุกก็ลุกไม่ได้นะผมดูทรง โอเค เดี๋ยว ผมเนี่ยจะต้องรีบเดินทางกลับละ เพราะว่าผมเนี่ยมานานพอสมควร แล้วแถวเนี้ยไม่มีสัญญาณเนี่ยนะผมต้องบอกท่านผู้ชมไว้เลย เหมือนฝนเนี่ย จะเริ่ม หยุดแล้วล่ะ ไม่แน่เนี่ย ตรงนี้มีมดพอดีเลยนะ จะปล่อยเนี่ย ให้มดเนี่ยกัดมันอยู่เนี่ยทั้งคืนเลย ทรมานมันมั่งนะ เพราะมันเนี่ย ชอบจับคนมาทรมานนะ มันต้องเจอแบบนี้ในพวกแบบเนี้ย บอกเลย แล้วก็ ไอของอาคมมันเนี่ย ผมจะเอาไป ฝังหรือไม่ก็เอาไปโยนทิ้ง ให้หมดเลยนะ นี่ ของเนี่ยยังมีอีกเต็มกระเป๋าเลย เดี๋ยวผมเนี่ยลองไปค้นดูอีกรอบหนึ่งก่อน โอเคทุกคนผมเนี่ยขอตัวเดินทางกลับก่อนนะ ตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วเดินขึ้นมาเหนื่อยแล้วก็หน้าเนี่ยมืดไปหมดเลยไม่รู้ว่ามันเนี่ยเล่นของใส่หรือเปล่า โอเคนะขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยขอ ปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวไปเจอกันด้านล่างนู่นเลยนะทุกคน โอเคนะทุกคนตอนนี้ผมเนี่ย ได้เดินลงมาถึงข้างล่างแล้วโหกว่าจะเดินลงมาถึงเนี่ย เกือบชั่วโมงเหมือนกัน นี่นะตรงนี้ก็จะมีน้ำผมเนี่ยได้พักกินน้ำอยู่ แล้วก็ผมได้มันไว้ในป่าลึกนู่นเลย นี่นะ ฝนเนี่ยก็ ตกลงมาปุ๊บเนี่ยตกไม่หนักเท่าไหร่นะก็หยุดไปหมดเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะให้คนเนี่ยขึ้นมาดูอีกทีหนึ่งว่ามันเนี่ยยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่าหรือถ้าไม่อยู่เนี่ยผมก็ต้อง ไม่ก็จะขึ้นมาดูเองนะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกัน วันนี้ก็ไม่ได้พาน้องต้นกล้ามานะต้นกล้าก็ไปเรียนนะเพื่อๆมีท่านไหนเนี่ยถามถึงน้องต้นกล้านะทุกคน โอเคครับเดี๋ยวขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยแล้วกัน โอเคทุกคนเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ